อาหารสำเร็จรูปพร้อมรับประทานที่บรรจุในกล่องโฟมและพันด้วยพลาสติกอย่างแน่นหนาถูกโยนลงจากเฮลิคอปเตอร์เบล 412 ฝูงบิน 201 รักษาพระองค์กองทัพอากาศเพื่อส่งให้กับชาวอำเภอบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมสูงการสัญจรทางบกทุกเส้นทางถูกตัดขาด 100% ไม่หลงเหลือพื้นที่ให้เฮลิคอปเตอร์ลงจอดเพื่อขนส่งอาหารได้ ตอนนี้ค่ะเรามาถึงพื้นที่เป้าหมายแล้วนะคะอยู่ในอำเภอบ้านแพรกค่ะพื้นที่ที่เราจะนำของมาส่งถึงนะคะก็เป็นพื้นที่ที่ถูกน้ำล้อมรอบ 100% เลยทีเดียวค่ะไม่สามารถติดต่อกับโลกภายนอกโดยทางบกได้นะคะต้องนำข้าวของมาส่งให้ทางเฮลิคอปเตอร์เท่านั้นค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าชาวบ้านจะพายเรือออกไปติดต่อพื้นที่ด้านนอกนั้นนะคะก็จะต้องใช้เวลานานค่ะตอนนี้นะคะเราได้นัดแนะกับองค์การปกครองในพื้นที่แล้วก็จะมารับของก่อนจะนำไปแจกจ่ายให้กับผู้คนที่อยู่ในพื้นที่นี้ด้วยค่ะ อำเภอบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้สภาพโดยรอบไม่แตกต่างจากท้องทะเลพื้นกว้างเพราะการมองออกไปจากเฮลิคอปเตอร์จะเห็นว่าขอบฟ้าจะรดกับพื้นน้ำส่วนถนนหนทางที่เคยมีรถวิ่งผ่านขวักไขว่ก็ถูกแทนที่ด้วยน้ำเช่นกันผู้คนบริเวณนี้ต้องสัญจรไปมาด้วยเรือเท่านั้นเพราะระดับน้ำบางจุดสูงมากกว่า 4 เมตรแล้วโดยหากจะเดินทางที่จุดแห้งบนถนนพหลโยธินไปสู่อำเภอบ้านแพรกทางเรือจะต้องใช้เวลาเดินทางมากกว่า 3 ชั่วโมง น้ำที่ท่วมสูงมากกว่า 4 เมตรนั้นเป็นผลพวงมาจากน้ำลพบุรีที่ไหลทะลักผ่านเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์โดยเมื่อไหลเข้าทางด้านอำเภอบ้านแพรกแรงน้ำยังทลายคันกั้นน้ำคลองบ้านหม้อก่อนทะลักเข้าท่วมอีกหลายพื้นที่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา การนำอาหารสำเร็จรูปส่งให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในอำเภอบ้านแพรกเป็นหนึ่งในความพยายามที่จะปั่นความรู้สึกจากคนไทยที่โชคดีไม่ประสบอุทกภัยไปสู่เพื่อนร่วมชาติที่กำลังประสบปัญหาภายใต้โครงการปันน้ำใจสู่ภัยน้ำท่วมจากกลุ่มพันธมิตรของ TNN24 ทั้งกองทัพอากาศเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนและมูลนิธิป่อเต็กตึง ลิทพงษ์ทองทิวถ่ายภาพสุวิมลจินมูล TNN24 รายงาน